สวัสดีครับวันนี้มา พาพี่น้องมาดูบ้าน โมเดิร์น นะครับ สร้างด้วยงบราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปคุยกับ ใกล้แล้วแล้วมันบ่ จักเปอร์เซ็นต์แล้วสร้างเนี่ยคันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์แล้ว ประมาณ
90อยู่ครับ
90แล้วเนาะ 90% แล้ว มาดูครับเป็น บ้านทรงโมเดิร์นนะครับนี่ ใส่ ฝ้าเรียบร้อยเป็นฝ้าหลุมนะครับฝ้าหลุมเป็นฝ้าหลุมสองชั้นนะ ครับ ในบ้าน กำลัง เดินสายไฟนี่สายไฟรวมลงตรงนี้นะครับ ในห้อง นะครับ นี่ฝ้าฉาบเรียบข้างในนะครับในห้องก็เสร็จแล้วใกล้จะเรียบร้อยช่างเป็นไง
โอ้ก็ห้องน้ำครับ
นี่ช่างบ้านเราเองครับห้องน้ำกำลังประดิษฐ์ประดา ประดับประดอย ช่างติดกระจกติดทั้งนั้น
เมียนครับ
ช่างติดกระจกนะครับ นี่ครับกำลังทำนะครับ งบประมาณเท่าไหร่นะช่างเนี่ย งบประมาณ
รัก
เท่าไหร่นะ
989ครับประมาณ
890,000
800,000 900,000ก็เกือบ10แล้ว
890,000 800,000หรือ 900,000นะครับนี่งบประมาณมีกี่ห้องน้ำช่างเนี่ย
สองห้องน้ำสามห้องนอนครับ
มี2ห้องน้ำ3ห้องนอนนะครับนี่คือเป็นสไตล์ทรงโมเดิร์นทรงใหม่ล่าสุดที่กำลังนิยมกันเลยนะครับอันนี้เป็นช่างอยู่ที่บ้านนี่นะครับคุณถาวรนี่แหละใช่ไหมใช่ไหมโอ้นะครับ เรามาดูอีกห้องหนึ่งครับนี่เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับถัดจากห้องน้ำมาจะ มีห้องน้ำกั้นอยู่นะครับกั้นอยู่ระหว่างสองห้องนี้นะครับ เป็นห้องน้ำนะครับ นี่ครับหน้าต่างนะครับหน้าต่างเป็น โลนะครับเป็นหน้าต่างโลหน้าต่างโมเดิร์น สีขอบดำนะครับนี่มีหน้าต่าง เป็นห้องโถงดีขนาดใหญ่เลยนะครับนี่เป็นขนาดก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นพอประมาณนะครับ กว้าง3 เมตรยาวประมาณ12 เมตรได้นะครับไปถึงนี่ก็เป็นห้องครัวมาดูครับ ช่างกำลังทำอะไรครับ ติดกระเบื้องสิ ติดกระเบื้อง ช่างทำงานก็ใส่แมสนะครับเพราะว่าอยู่ในสถานการณ์โควิด -19 เราต้อง ดูแล ร่างกายนะครับ ติดกระเบื้องครับ อันนี้เป็นอีกห้องน้ำหนึ่งครับที่เขาสเต็ปแล้วนะครับนี่สเต็ปแล้วราคา 900,000 ครับนี่ ราคา 900,000 ก็ มีห้องน้ำ2ห้องน้ำห้องนอน3ห้องนอนนะครับเราดูมาดูด้านหลัง เรามาดูด้านหลังครับ ผมกำลังถ่าย YouTube ช่องสมบัติชัดทุกเฟรมครับ ช่องสมบัติชัดทุกเฟรมเข้าไปติดตามเด้อกดเข้าไป YouTube เด้อ นี่ครับด้านหลัง
ไงเด้อไงเด้อ
ห้องน้ำครับมีกระตัดกระเบื้องครับ หน้าต่างอยู่หนึ่งบานนะ หน้าต่างแฝงอยู่หนึ่งบานนะครับด้านหลังครับ ว่าเรียบร้อยกำลังจะเสร็จแล้วนะครับประมาณ 90% แล้วเขาบอก 90% แล้วลงสีแล้วนะครับ นี่ นะครับ ช่างอยู่ที่บ้านห้องฮีอำเภอยางตลาดตำบลยางตลาดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวนี้ก็ได้ 90% แล้วก็บอกลงสีเก็บกระเบื้องนะครับก็เรียบร้อยเรามาดูด้านหน้ากันเต็มๆกันเลยครับ ความยาวครับ จากหน้าบ้าน18 เมตรนะครับ9ได้18 9นะครับก็ประมาณถ้าไม่ถึง18 เมตรดีก็17 เมตรกว่าๆนะครับ มีเสาอยู่ เดี๋ยวผมถามช่างให้นะครับ เดี๋ยวเรามาถามช่างก่อนครับช่างมีเสากี่ต้นนะ
ไอ้เสา17ต้นครับ
เสา17 ต้นรวมครัวแล้วเหรอรวมออกไปข้างนอกแล้ว
ไอ้ทั้งหมดเลยเนี่ยแต่ว่าตัวนอกมันน่ะคนละอันนั้นครับ
รวมหมดแล้ว17 ต้นนะครับข้างนอกก็แล้วแต่เจ้าภาพจะต่อไว้อีก
เนียนครับ
ถ้าอยากจะได้กว้างออกไปอีกก็ต่อไปอีกได้นะครับแต่ว่าในตัวบ้านในโครงสร้าง บ้านหลังนี้นะ17 ต้นนะครับ3 ห้องนอน2 ห้องน้ำนะครับราคา ก็900,000นะครับ เรามาดูกันด้านหน้านะครับ นะครับสวยงามมากครับ ในห้องนอนครับ ช่างถึงเดือนหรือยังครับทำเนี่ยเราทำถึงเดือนหรือยัง
อันนี้ประมาณ3 เดือนแล้วผมประมาณ3-4 เดือนแล้ว
ประมาณ3 เดือนแล้วนะครับนี่เสร็จแล้วเนาะ
เพราะว่า
90% แล้วนี่
ครับ
ครับ ประมาณ3 เดือนแล้วยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสมบัติชัดทุกเฟรมนะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับ